อันนี้อีกหนึ่งอย่างค่ะ ที่ได้มา เป็นข้าวหน้าดองน่ากินไหมทุกคน ครั้งแรก ครั้งแรกไม่เคยกินเลย สาเหตุที่สั่งคือ <laughs> อยากกินยำสาหร่าย
อืม น้ำพริกมัน
อันนี้ไข่ดองเราต้องเทลงไปเลยใช่ไหม มันจะเค็มไหมแม่
ไม่รู้เขานี่น่ะ
เนี่ย เขาเขานาดอง
เอ้านี่
แล้วก็มีสาหร่าย
โอ้ยไม่รู้ อืม
กุ๊กไม่รู้ด้วยเขากินยังไงเนี่ยครั้งแรกของกุ๊ก ชิมก่อนนะทุกคน อร่อย ไข่กุ้งอร่อย ลองกินตรงกุ้ง อืมอร่อย
นึกว่าแต่อะไร
<laughs> อืม อร่อยค่ะ ใครสนใจยังทันนะคะ พี่อ้อมก็เปิดอีกสามวันหรือเปล่า ยำครกแซ่บซีดบายเจ๊อ้อมอยู่ตรงข้าม คิวรถเก่าคอนบุรี คิวรถบัสเก่าคอนบุรีนะคะ
มันจะน่าหิวเข่าอะไรมึงเอ้ยดูสั่ง
หืม แล้วมันไม่ได้
มัน
มันไม่ได้กินบ่อยไงแม่มันนานๆกิน อย่างสุดท้าย อันนี้ แมงกะพรุนดอง ขอบคุณผู้สนับสนุนคือพี่สาวนะคะ <laughs> จิ้ม จิ้ม อืม อร่อยมาก อร่อยทุกอย่างเลย
พอคนมา ดูลูกชายมึง
ขอตัวไปกินก่อนนะคะ